เรียกได้ว่าสุดหรือยังคันนี้
ยัง
ฮะ
ไปได้อีก
ยังยังไปได้อีกเหรอ
ยังไปได้อีก เดี๋ยวจะผ่าเครื่องให้อีกรอบเนี่ย
เฮ้ย
จริง
จะผ่าเครื่องให้ผมอีกเหรอ
ผ่าอีก
มีจะเอาแบบไปจับในสนามไหมคันนี้คิดว่า
ไปดิ เดี๋ยวไป
ต้องไปใช่ไหม
ไปดิ เดี๋ยวรอบีเลสสนามบีเลสเปิดไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยแค่คิดก็ตื่นเต้นไม่คิดว่ารถตัวเองไงจะจะได้แบบว่าไปลองเทสเวลาดูว่ามันแบบจะได้ขนาดไหนอ๋อ
อ่า แต่อย่างนี้เราขบูใหญ่เนี่ยสิบเอ็ดห้าได้แน่ๆ ไม่ต้องไม่ต้องกด ไม่ต้องเค้นเลย
สีฟ้าหรือเรียกว่า สีที่หลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจว่ามันอยู่ในรถคันไหนของผมในช่อง ก็คืออีแก่ของผมนั่นเอง ช่างเล็กอู๊ดอ้อมน้อยการันตีคันนี้ แต่วันนี้หลังจากที่อัปเกรดครั้งใหญ่เรียกว่าใหญ่เหมือนกัน เริ่มจาก รถมันมีหลายเวอร์ชันไงอันนี้คือเวอร์ชั่นที่สาม นะฮะ เข้ามาทักทายสวัสดีครับ
ดีครับ
ช่างเล็กอู๊ดอ้อมน้อยเจ้าเก่า สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ TZR ของผม มีหลายเวอร์ชั่นเหลือเกิน เรียกได้ว่าสุดหรือยังคันนี้
ยัง
ฮะ
ไปได้อีก
ยังยังไปได้อีกเหรอ
ยังไปได้อีก เดี๋ยวจะผ่าเครื่องให้อีกรอบเนี่ย
เฮ้ย
จริง
จะผ่าเครื่องให้ผมอีกเหรอ
ผ่าอีก
ผ่าก็คือแบบเปลี่ยนลูกปืนเฉยๆใช่ไหมให้มันแรงขึ้นให้มัน
เอา ใช่ใช่คราวนี้ไม่ไม่ไม่เราไม่เอาโลนะ เราจะมาไล่ สี่ร้อยเอาเอาเลขสวยๆนะ
อ๋อ กะกะจะไม่เรียกเขาเรียกว่ารถทิปหรือรถโลใช่ไหมช่างเล็ก
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่าไม่
ภาษา บ้านๆหรือว่าภาษาช่างเขาเรียกกัน
ไม่ไม่ไม่ทิปแล้วรอบเนี้ย
เอาไม่เอาละ อ๋อเพราะ
เอาไปเว้นสี่ร้อย
เพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ยโดนแบบ นึกเกินกระแสว่าทำทำไปก็ไม่แรงเท่าค่ายนั้นๆแต่วันนี้
เอาสิบเอ็ดกลางๆก็พอ
เออ
ไม่ต้องเอาเยอะ
เลขเหรอ
ไม่ต้องเอาเยอะ
สิบเอ็ดกลางเหรอ
สิบเอ็ดกลางพอละ
เฮ้ย
มันได้แน่ๆสบาย
ได้เหรอ ที แซด นะ
จะเร็วกว่านั้นด้วยดิ
เฮ้ย มีแต่คนบอกทำไมทำไมต้องหัวโต
จริง
ที แซด ด้วยทำไมไม่เปลี่ยนหน้า วี เนาะ
ที แซด มันก็คือ
อืม
ที แซด ไง
ใช่ นี่คือเอกลักษณ์ของทาง TZR เพราะฉะนั้นถ้าผมเปลี่ยนเป็นหน้า V ผมเรียก ที แซด ไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นช่างเล็กก็ ยืนยันว่าเออหัวโตนี่แหละเด็ดสุดเหมือนกันไม่แพ้หน้าเล็กใช่ไหมฮะ
ก็จะต้านลมนิดนึง
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่สี่ร้อยเมตรไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นรถโลมีผลเยอะ
<laughs> อืม
โต้ลม
ที่สำคัญคันนี้ได้ผ่านการใส่ อะไรถือว่าเลี่ยมไหมช่างเล็กตอนนี้
ก็อะไรอะไรก็เริ่มเริ่มครบแล้วนะเริ่ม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 ดูดีขึ้นเยอะ
อืม
เหลือแค่เก็บสีอย่างเดียว เก็บสีนี้สวยเลย
อ๋อ ขอเน่าๆก่อนได้ไหม
เก็บสีนี่นางฟ้าเลยนะถ้าเก็บสีอะ
<laughs> ขอตอนตอนนี้ขอเน่าๆก่อนได้ไหม
เน่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยแปลงร่าง
เอ้ย เอาไว้ตอนนี้ตอนนี้ขออนุญาตขออนุญาตไล่เก็บรถสวยก่อนได้ไหม <laughs> เอาละ
เอาเอาเอาสภาพเน่าๆไปเก็บรถสวยก่อนใช่ไหม
เอ้ยไปขิงชาวบ้านเขาอีกโอ้ล้อเล่นนะครับการ
ไม่หรอก
การแสดงการแสดงใช่
พูดสนุกสนานไม่มีอะไร
ค่อยๆคุยกันเล่นๆ เอาง่ายๆคือคันนี้รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยผมไปจัดคาบูมาช่างเล็กช่างเล็กได้จูนให้ผมหรือยัง
ใส่เขาแล้วยังไม่จูนเดี๋ยวรอจูนอีกที
เอาหรอ รีบใส่ให้อย่างด่วนเลยใช่ไหม
ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยไล่
อืม อ๋อนี่มีลีดให้ด้วย
อ่าไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เนาะ
มีคาบูใหญ่แล้วใส่ลีดเดิมได้ไงอะ
อ๋อ
คาบูใหญ่ต้องมีลีดด้วย
เขาเรียกว่าชุด Happy Meal แหมมันมาคู่กัน
อ่า
โอ้โห สุดยอดใส่คาบูใหญ่เรียบร้อยคาบูหัวใจ หลายคนสอบถามทำไมไม่เอาคว้านเป็นสี่สิบเลยครับเพราะว่าเดิมมันสามสิบแปดช่างเล็กคิดว่าไงเอ่ยประเด็นนี้
อ่า สี่สิบสี่สิบมัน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 ใหญ่ไปหน่อยเพราะรถ ลูกเรายังแค่หกเอ็ดใช่ไหมไปใส่คาบูใหญ่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเวอร์กันมา
อืม
ไล่ยาก
อ๋อแล้วตอนนี้มันเป็นคาบูเขาเรียกว่าเดิมๆของ วาย แซด นะช่างเล็ก
เวอร์แซดร้อยยี่สิบห้าเดิมๆมันจะเป็นสามแปดมิล
อืม
แต่รถที่ผมทำแข่งผมก็ล้วงเพิ่มนะ ล้วงเป็นสามเก้าสี่สิบได้เลย
หรอ คันนี้
แต่เคยล้วงไปสี่เบ็ดแล้วไม่ดี
คันนี้คิดว่าจำเป็นไหม สำหรับใหญ่
จำเป็นไหม
หรือว่าลองนี้ไปก่อน
ไม่เดี๋ยวไล่ไล่ไล่เวลาดูก็รู้
อ๋อ
แต่คาบูใหญ่มันก็ดีขี่ง่าย
คือ คือช่างเล็กเนี่ยจะเอาไปให้จะเอามีมีจะเอาแบบไปจับในสนามไหมคันนี้คิดว่า
ไปดิเดี๋ยวไป
ต้องไปใช่ไหม
ไปดิเดี๋ยวรอบีเลสสนามบีเลสเปิดไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยแค่คิดก็ตื่นเต้นไม่คิดว่ารถตัวเองไงจะจะได้แบบว่าไปลองเทสเวลาดูว่ามันแบบจะได้ขนาดไหน
อ่า อ่า
สำหรับสายยามาฮ่าถ้าคนเคยดูที่เขาแข่งกันที่สนามบีเลสพวกนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างครับ
ถ้าเป็น หกเอ็ดถ้าเป็นคาบูเล็กอะ รถถ่วงแล้วนะรถที่ต่อเวลาที่แข่งเลยนะถ่วงถ่วงถ่วงร้อยสี่สิบโลอะ
อืม อืม ครับผม อ๋อ
ก็วิ่งอยู่สิบสองศูนย์
อ๋อ
แต่อย่างนี้เราคาบูใหญ่เนี่ยสิบเอ็ดห้าได้แน่ๆไม่ต้องไม่ต้องกดไม่ต้องเค้นเลย
โอ้โห
อ่าฮะ
ถือว่าถ้าพูดในวงการแข่งขันลงมา ศูนย์จุดห้า ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
เร็วมาก
เร็วมากเลยนะ
เร็วมากเพราะปกติก็กินแค่เศษหลังอยู่แล้วเศษหลังเศษร้อยอะ
ครับ เอาง่ายๆคือจากคาบูเล็กที่ช่างเล็กว่านี่คือสามสิบหรือเปล่าหรือว่าสามสิบห้าหรือว่าอะไรไงที่เขา
คาบูเล็กอะสามสิบสามสิบ
อ๋อต้องสามสิบ
ไม่ใช่ที่แข่งอยู่อะ
คือ คือมีข้อจำกัดด้วย
คาบู ใช่
แต่อันนี้มันก็คาบูใหญ่แล้วก็ใส่เลสใส่อะไรอย่างนี้ก็โอเคนะเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นแน่นอนคันนี้ที่จะเทสเวลา เดี๋ยวจะไปสร้างสถิติกับช่างเล็กซะหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสนามเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู
เนาะโอ้ยเดี๋ยวผมถ่ายเต็มเลยมีติดกล้องที่รถด้วย
อ่าฮะ
เต็มระบบเลยนะฮะ
ได้
โอ้คันนี้ผมก็ยอมรับว่าหมดไปเยอะนะช่างเล็ก หมดไปเยอะมากๆสำหรับเดือนนี้
<laughs> นี่ขนาดยังไม่ยังไม่ทำสีเลยนะ
เออ
<laughs> ก็ ก็ ครึ่งแสนไปแล้วอะ
เกินฮะ
เกินมา
คาบงคาโบกันสะบัดอีก
<laughs>
ใส่ให้ผมยังกันสะบัดแป๊บนึงขอลองเช็คก่อน
ใส่ไปแล้ว
อุ้ย กันสะบัดโอเลี้ยงเลเซอร์ อ๋อหมกอยู่ในนี้นะฮะ ปรับได้
<laughs>
คิดว่ามีแล้วดีกว่าไม่มีไหม
ดีกว่าเยอะครับมันมันเพื่อความปลอดภัยของคนขับใส่อันดีอยู่แล้ว
อืม ผมน่าจะขับขี่ง่ายเนาะเวลาสมมุติว่าหน้ามันยกเนี่ยมันก็จะมั่นคงขึ้นใช่ไหมเวลาลงมา
ใช่ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวมันสะบัดเลยอะ
อือก็เดี๋ยวก็รอเดี๋ยวจะมีการแบบไปวิ่งในที่ส่วนตัวเนาะช่างเล็กเนาะ ไปวิ่งในสวน
อ๋อซุ่มไปซุ่มไปซุ่มซุ่มจอดออกก่อน
ใช่
<laughs>
คือคนอื่นอาจจะขี่ได้แต่ตัวผมนี่ต้องทำความคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ต้องขี่ในสนามให้หลายๆคนดูกัน
อ่า
อือหือ แล้วท่อนี่ก็เปลี่ยนเป็นเลดเนาะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนเป็นท่อเลสละ
ที่เพิ่มเติมมาแล้วก็เพิ่มตรงนี้เป็นฝาสีดำ จากสีเดิมๆมันเป็นทองอันนี้คือจุดที่เปลี่ยนไปแล้วก็ใส่เบาะแดง
อ่าฮะ
โอ้พวกนี้ของสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่
สปอนเซอร์เอามาใส่ให้เออเดี๋ยวก็ต้องคืนนั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น
ไม่คืนแล้ว
โอ้
ใส่ไปเลย
เอาใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
ว้าว เออแล้วปั๊มไอตัวเนี้ยมีคนถามว่ามันเห็นราคาสูงช่างเรียกว่ามันใช้ดีไหมคิดว่า เบรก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 เป็นไงบ้าง
ดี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  เบรกเบรกดีเลยไม่แพ้เบมโบเลยนะ
จริงเหรอ
อยู่อยู่ดีอยู่ดีเลย
เนาะ
ใช่
มันแล้วมันก็เล็กกระทัดรัดดีอ่ะ
อือฮึ
ใช้ได้ แล้วก็จานเมกาแล้วก็ข้างบนก็เบมโบ
อ่าฮะ
เอานะครับเครื่องยนต์เดี๋ยวก็ ยังเรียกได้ว่ายังไม่ได้จูนกับกล่อง
ใช่เหลือเซ็ตเครื่องยนต์อีก
โอเคแต่ว่าสตาร์ทได้หรือเปล่าเอ่ย
ได้อยู่สตาร์ทได้อยู่
ได้หรอ
ได้ได้
คิดว่าอารมณ์เนี่ยเสียงต่างๆเนี่ยคิดว่าต่างจากครั้งแรกไหมเวอร์ชันที่ทำแล้วตอนแรก
อุ้ยต่างกันดิเพราะคาบูใหญ่กว่าคนละเรื่องเลยเร่งติดมือกว่าเยอะ
ๆอืม เสียงก็จะดุขึ้นด้วย จัดเลยได้ไหมช่างเล็ก
ดูกว่าได้
สตาร์ทให้ผมฟังหน่อยแล้วกัน
ได้
เฮ้ย อีกสักหน่อยได้ไหมสักรอบสักรอบหนึ่ง โอเคครับ ว้าว
คนละเรื่องอะ
เซเล็กคอมคอมให้ผมดูได้ไหม
เสียงคนละเรื่องเลยนะ
เสียงแบบและทรงและทรงเป็นไงได้ยังผ่านยัง
เนี่ยถนัดเลยอะ
ทรงแว้นเลยเหรอ
ขี่ถนัดเลย แจ๋วเลย
เฮ้ย นี่ขนาดจะไม่ได้จูนกับกล่องนะครับท่านผู้ชม ว้าวเฮ้ยเสียงเพราะอ่ะ โอ้หล่อเฟี้ยว
โดนขบูใหญ่เข้าไปมาเลย
น่ะ อืม
เดี๋ยวไล่เซตอีกนิดหน่อยก็สมบูรณ์ละ
ครับแต่ผมรู้สึกมีข้อติอย่างหนึ่งได้ไหมผมว่าขาตั้งมันแปลกๆเนาะ
อ๋อยังไม่ได้แก้
<laughs> ใช่ไหมมันจะล้มเอาเนี่ย
ก็เราโหลดลงมา
ใช่ใช่นี่คือข้อที่เราโหลดลงมาเห็นไหม
ขาตั้งยังไม่ตัด
ใช่ต้องตัดซะหน่อยเพราะว่ารถนี่เอียงจะเก้าสิบองศาจะตรงแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
อืมแต่ก็หล่อดี ชุดหน้าเล็ก น้ำหนักที่ว่าหายไปถ้าเลยคิดว่าเกินประมาณเท่าไหร่ดีถ้าถ้าเรียกกับดุมเดิมอะไรเงี้ย
ที่หายไปเนี่ยเหรอโห
คิดว่า
เกือบสิบโลอ่ะ
อื
แฮนด์อีกอ่ะ
ม อ๋อแล้วก็ชุดหน้าด้วย
ใช่ชุดหน้าเล็ก
ที่มันเล็กลง
ดุมดำ
อ่า
ก็เกือบเกือบสิบโลนะ
โอ้ย นั่นก็สามารถที่จะไต่เวลาได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม
ดีแน่นอน
นะฮะรอดูพร้อมๆกันช่างเล็กจัดให้จะเทสให้ดูนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่สามของ TZR ของผมไว้รอดูเวอร์ชั่นต่อไปจะพัฒนาเรื่อยๆนะช่างเล็กเนาะ
มันต้องพัฒนาดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> มันต้องเดินแบงหน้าดิอย่าถอยหลังทำไม
เราเราจะบอกว่ารถไม่ได้แรงมากแต่ก็แซงยากนะจ๊ะใช่ไหมเอ้ย
<laughs> อยู่ที่คันเร่งแล้ว
อยู่ที่อยู่ที่คนแล้วกัน
อยู่ที่คันเร่งแล้ว
ถ้าถ้าผมขี่ในสนามผมโดนแซงก็อยู่ที่คนนะโทษคนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพย์บอยมาขี่เดี๋ยวก่อน แหมโอเคครับขอบคุณมากนะครับช่างเล็กในวันนี้นะที่
ครับครับ
จุดเกิดเริ่มเตี้ยแล้วอะ
เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ